ทำนายฝันตอน ฝันเห็นงูสีขาว การฝันเห็นงูสีขาวแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างความเป็นจริงและโลกแห่งจิตวิญญาณ ฝันนี้มักจะปรากฏเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณได้รับผลกระทบทางจิตใจจากสิ่งที่คุณได้เคยกระทำ มันแสดงให้คุณเห็นถึงกฎแห่งกรรมที่แม้คนอื่นจะไม่เห็นและไม่รับรู้ แต่คนที่ลงมือทำย่อมรู้อยู่แก่ใจ ผลลัพธ์ที่ตามมาจากการกระทำของคุณอาจเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้ ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่คุณได้หว่านทิ้งไว้ ความคิดและการทำเรื่องดีจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ความคิดและการทำเรื่องไม่ดีจะทำให้เกิดผลลัพธ์เชิงลบ และผลลัพธ์ทั้งสองอย่างนั้นก็จะสะท้อนในความฝันของคุณ งูขาวเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณของเหตุและผลที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง และยังสามารถเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีได้อีกด้วย โดยเฉพาะเมื่อคุณฝันว่ามีคนให้งูขาว หรือคุณตื่นเต้นที่ได้พบงูขาว ความหมายในเชิงบวกของงูขาวคือการแสดงให้เห็นว่าคุณมองตัวเองในแง่ดี มีความภาคภูมิใจ และเคารพในตัวเองสูง คุณมีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจด้วยตัวเอง และคุณก็พร้อมที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่มาจากการกระทำและการตัดสินใจที่คุณได้ทำลงไป หากว่าคุณฝันเห็นงูขาวก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และตัดสินใจอย่างเชื่อมั่น เพราะมันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าคุณมีศักยภาพสูงกว่าที่คุณคิด ความหมายในเชิงลบของงูขาวคือ คุณทำในสิ่งที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณได้กระทำลงไปนั้นอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ และส่งผลเสียต่อคุณ ความฝันนี้หมายความว่าคุณได้ลงมือทำร้าย หรือทำลายใคร หรือบางสิ่ง แต่แทนที่จะได้สมดังใจหวัง การกระทำเชิงลบนี้กลับย้อนเข้าตัวคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดหรือเสียหายเสียเอง ดังนั้นการฝันเห็นงูขาวคือคำเตือนที่บอกให้คุณไตร่ตรองในสิ่งที่คิดหรือทำ เพราะเมื่อคุณทำไปแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับได้